สวัสดีครับ วันนี้เช้าของวันที่ 1 มกราคม 2562 นะครับ ร้อยป๋องทัวร์ของเราครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัด เชียงรายนะครับ เมื่อคืนเราพักที่นี่ฮะเป็น ไร่กาแฟ เวียงป่าเป้าครับ นะมาดูบรรยากาศรอบๆของที่พักนะครับ เป็นท้องทุ่งนานะครับ ตามมาครับตามมา นี่ฮะ ที่พักมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 หลัง ที่พักมีทั้งหมด 6 หลัง บรรยากาศโดยรอบก็ นะฮะเป็นท้องทุ่งโดยตลอดนะครับ ท้องทุ่ง น้ำยังมีอยู่ครับ น่าจะเป็นน้ำชลประทานนะครับเขาขาย ทำนาอยู่ครับ น้ำชลประทาน เนื่องจากเมื่อคืนเรามาค่อนข้างมืดนะฮะเลยไม่ได้อัดวิดีโอไว้ครับ เลยมาอัดตอนเช้าแทน บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณกี่องศาครับ
14
14 องศาครับ
14 องศา
ก็เมื่อเช้าก็หมอกก็จะเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 7 โมงเกือบ 8 โมงแล้วนะฮะ ก็เลยหมอกก็เลยเริ่มจางลงนะฮะ มานะครับ บ้านเป็นหลังก็จะเป็นสีสีนะฮะเขาจะเลือกสีเอานะครับ มีรถทัวร์จอดด้วยครับไม่รู้จอดทำไมเนี่ย
มีรถทัวร์วิ่งผ่าน
ทัวร์จอดนะจะจอดจอด มาทำอะไรกัน
วิ่งไปเชียงรายเนี่ยเส้นทางไปเชียงราย ตัวเมือง
ก็ ดูนะครับพื้นที่ตรงนี้ยังโล่งอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิด น่าจะในอนาคตเจ้าของน่าจะขยายได้นะครับ มานะครับ แต่ว่ามีคนพักเต็มทำไม เออมา ดูนะครับ มี บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ นี่ออกจากทางนิดนึง สวยมากครับบรรยากาศแบบชนบทเลยฮะ แถว ถ้าใครเคยอยู่บ้านนอกนะครับจะรู้ว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเป็นฤดูทำนานะครับแต่ว่านี่ปีใหม่น่าจะเป็น น้ำมาจากชลประทานนะครับ แน่นอนครับน้ำชลประทานไม่งั้นคงไม่มีแล้วแหละไม่มีฝนตก ให้น้ำเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ลานจอดรถของเขานะครับ ใหญ่มากสามารถจอดรถได้เยอะครับแต่ว่าบ้านพักก็มีอยู่แค่หกหลังนี่แหละฮะ มาดูว่าสวนเกษตรเขาเนี่ยเขาบอกมีภัตตาคารชมทุ่ง มาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ว่ามีอะไร แม่ นี่ครับนี่ครับ
อะไรเอ่ย
มีต้นสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่
เออ
นี่เป็นสตรอเบอรี่ครับมีสวนสตรอเบอรี่ของเขาสตรอเบอรี่ อันนั้นคือต้น ดอกคอสมอสนะฮะดอกหญ้าคอสมอสอันนี้เขาจะปลูกถ้าปลูกเยอะๆเป็นสวนจะสวยฮะมีหลายสี นี่ไง เหมาะครับเนี่ยสตรอเบอรี่ครับแต่มันยัง ตัวเล็กๆอยู่ครับต้นเล็กๆยังไม่ออก ผลนะครับ มาข้างหน้าครับ มาดูว่า เขาบอกว่าภัตตาคารอะไรนะเนี่ย
มีอะไรกินไหม
ภัตตาคารชายทุ่งเหรอ ภัตตาคารชมทุ่งนะฮะภัตตาคารชมทุ่ง มาดูหน่อยครับ สวัสดีหนูน้อย สองคนสวัสดีสวัสดี
เฮงเฮง
นะครับนี่ไงมันจะเป็น น่าจะเป็นไร่นาสวนผสมมั้งอย่างเงี้ยนะฮะมีบ่อปลานะครับ มีบ่อแล้วก็มี ต้นกล้วยนะครับปลูกไว้ รอบนะฮะ ถ้าเราอยู่มุมนี้นะครับเราก็จะมองเห็นท้องทุ่งนานะครับ ชิวๆครับบรรยากาศดี ท้องทุ่งนามองไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทที่พัก รีสอร์ทที่พัก นะฮะ มุมนี้ก็โอเคนะครับ จิบกาแฟตอนเช้า เราเดินมาครับ ทางนี้มีอะไร เอาละ มีฟาร์ม ฟาร์มอะไรฟาร์ม อันนี้เขาเรียกแพะหรือแกะเนี่ยแพะเนาะ แพะ ไปตรงนี้ดีกว่า ลองนี่ดีกว่า เดี๋ยวดูบรรยากาศนี่รอบดูบรรยากาศตรงนี้
ดูบรรยากาศ
โอ้ ช่างเป็นบรรยากาศที่ ถ้าสังเกตดูนะครับจะเห็นหมอกนะครับหมอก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  หมอกยังไม่จางเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีน้ำ มีปลาอยู่เปล่าไม่รู้ เป็นท้องทุ่งนาน่าจะมีปลาอยู่มั้ง เหมาะแก่การทำเกษตรนะครับตัวนี้ มาฝั่งนี้ครับมามุดฝั่งนี้ดีกว่า ดูว่าเขามีอะไรฝั่งนี้ มีแพะครับแพะครับ ถ้าแกะนี่ขนมันจะฟูฟู
อืม
อันนี้ แพะ แพะครับ แพะแพะ โอ้แพะครับ อันนี้หมูทำไมหมูหลังเป็นอย่างนี้วะเนี่ยหมูพิการเหรอ หมูป่านะครับหมูป่าแต่ทำไมหลังมัน เอ็น เขาก็พยายามทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ
อืม
ก็เป็นรีสอร์ทอีกแนวหนึ่งนะฮะรีสอร์ทแบบ ชนบทชนบท มาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มีอะไรเนี่ยม้าเปล่าเนี่ย ม้าป่ะม้าหรือล่อเนี่ย
มา
ดูม้าฮะมีม้าด้วย
ร้อง
ร้องเรียกอยากกินข้าวแล้วมั้ง มีม้าด้วย นี่ครับมีม้าครับ มีสามตัวม้าแคระมั้งครับเนี่ย ที่ของเขาน่าจะยาวไปถึงนู่นนะครับตอนนี้เขากำลังปลูกไม่ได้ตอนนั้นน่าปลูกอะไรไม่รู้นะเป็นร่องๆนะฮะ
ดอกเหมือนข้าวโพด
เหมือนข้าวโพดเหรออ่ะดูใกล้ๆน่าจะใช่ มาต่อครับ
หิมะ
โอ้แต่พื้นที่เขาค่อนข้างใหญ่นะครับ
อืม
น่าจะไปถึงนู่นแหละ โรงงานตรงนู้นฮะ โซโล ไซโลอะไรไซโลข้าวว่าตรงนั้นไม่ใช่หรอก พื้นที่เขาน่าจะอยู่โซนนี้ เดินไปดูไปเรื่อยๆนะครับ
ชมทุ่ง
รีสอร์ทชมทุ่ง <laughs> ชมไปเรื่อยๆครับ
ใส่หิวแล้วนะ
นึกว่ามาให้อาหารมันมั้ง
อืม นะทำหน้าเศร้าใส่เลย
คงนึกว่ามาให้อาหารนะฮะ เสียใจด้วยน้อง ลุงยังไม่มีอะไรมาให้กินนะ ยังเช้าอยู่
กินกาแฟยัง
เป็นไงกินกาแฟยัง แหมเรียกลูกเรียกหลานมา ยังไม่มีอะไรให้กินใจเย็นใจเย็น คุยกับลุงปีก่อนนะ
<laughs> โอ้ยยิ้มหวานด้วย
มา ตามมาครับ อันนี้ แพะครับ มาดูตรงนี้ครับตรงนี้เป็นควายครับควาย ลุงปีชอบครับเพราะเด็กๆลุงปีก็ชอบเลี้ยงควาย
ชอบขี่ควายเลี้ยงควายควายเผือก
อันนี้ควายเผือกด้วยนะ ควายเผือกนู่นลูกควายนู่นลูกควาย ควาย ฝั่งนี้ปลูกข้าวโพดจริงด้วย
อืม
ก็หลายไร่อยู่นะครับ ข้าวโพด มา บรรยากาศตรงนี้เนี่ยเขาจะจัดโต๊ะไว้นะครับ สำหรับดูอะไรดูวัวดูควายแล้วก็นั่ง ดูท้องทุ่งนะครับ
ลงทุน
บรรยากาศท้องทุ่งตรงนี้เขาจะทำเป็นคอกควายนะครับใหญ่หน่อยนะฮะให้ควายเดินออกไปกินน้ำ วัวด้วยครับตรงนี้มีวัวด้วยครับ คอกวัวคอกควายนะครับพื้นที่เขาจะ กันแล้วก็ให้มันเดินออกไปได้ครับ ส่วนอาหารเนี่ย หญ้าเยอะเนี่ยเขาก็คงจะเอามาไว้แถวๆนี้ เนี่ยหญ้าอยู่ในโรงวัว วัวมีวัวอยู่ โอ้วัวตัวใหญ่เลย
หนึ่งสอง
1 2 3 4
สาม สี่
4ตัวใหญ่อยู่วัวน่าจะเป็นวัวพันธุ์ ห่านครับห่าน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  ไอตัวเสียงดังเนี่ยนะห่านเนี่ย
ไหน
ห่านด้วย อันนี้น่าจะเป็นโรงอาหารเก็บอาหารให้สัตว์นะครับ
อืม
โรงหญ้าเก็บหญ้านะครับ แอบดูเขาหน่อยว่ามีอะไร จริงด้วยเก็บหญ้าครับเก็บหญ้า
เก็บยาก ไม่ใช่บวกไม่ใช่ลบไม่ใช่คูณ แต่เป็นหาร
อันนี้อะไรฮะนี่
เฮ้ยนกยูงไหมเฮ้ยนกยูงไหม
นกยูงตัวเมีย แต่ป้ายเขาเขียนว่าแกะนะ
อ้าว <laughs> เอ้ย
นั่นแกะครับแกะเนี่ย
ป้ายบอก แกะอยู่ข้างในในกรง
แกะอยู่ข้างในครับแกะอยู่ข้างใน แกะอยู่ข้างใน
อันนี้แกะเมื่อกี้แพะ
อันนี้นก ยูงมั้งเนาะ ทำไมไม่รู้สึกมันนกอะไร หรือมันเป็นไก่
อืม ไก่งวง
ไก่งวง ไก่งวงแคระเหรอ
เทอร์กี้
มาตรงนี้เป็นอะไรมาตรงนี้เป็น ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์ตัวผู้ ไก่พันธุ์ตัวผู้ เดินไปอีกนิดนึง ตรงนี้เป็นอะไรของเขาเป็นเรือนพักอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ม้านะอันนี้น่าจะเป็นม้า
นะอยู่ข้างในนะ
อยู่ข้างในฮะ
นะครับ
เขากลัวมันหนาว
ก็ นำค้าง หมอก
อัลปาก้าอัลปาก้าคืออะไร
เอ้า
เขาคุมมันอยู่นะตัวอัลปาก้านะฮะ มันเป็นเหมือนม้าแต่ว่าขนมันเยอะแล้ว ไม่รู้สิ อธิบายไม่ถูกอัลปาก้า
เป็นสัตว์มาจากทวีปไหนนะ
อันนี้ก็ม้าฮะ ผู้ใหญ่100 บาทนั่งเกวียนเด็ก50มีให้นั่งเกวียนด้วยนะครับ นั่งเกวียน เนี่ย ผู้ใหญ่100 บาทเด็ก50 บาท
50
ภาษาไทยนั่งเกวียนแต่ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่า
จิรเต
จีระเตนะฮะ จีระเตภาษาเขมรนะครับ
ในระเตอยู่ไหน
จีระเตอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ก็ม้า จำหน่ายตั๋ว ticket อาหารสัตว์ เขาพยายามจะทำเป็นเหมือนกับ ฟาร์มนะครับ
ไหนยืนตรงนี้ดิ ถ่ายรูปให้ หนึ่งสอง โอเค สถานีกาแฟ
นี่ก็เป็น สะพานครับ สะพานโค้งสะพานแขวน
สะพานประวัติศาสตร์
สะพานนี้ ทำ พยายามทำให้ดูดีให้สวย ดูนะฮะ นี่เป็นทานน้ำมาจากไหนไม่รู้ ขอภาพตรงนี้อีกภาพหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งสอง ผ่าน หนึ่งสอง
ก็เป็นสะพาน มีน้ำตกด้วยครับมีสะพานน้ำตกโอ้ ดีครับ ว่าน้ำตกยังไม่เปิดนะ เช้าไปหน่อยยังไม่เปิดน้ำตก
น้ำตกเขายังสร้างเลย
ตกก็ยังทำเองเลย
แล้ว ทำเองนะบอกวันนั้นนะ
หมอกก็ต้องทำเองได้สิ
ทำเองได้
ทำมาครับในสวนเขา โอ้นี่ฮะน้ำมาจากตรงนี้
อืม เมื่อกี้ไปดูรถไฟ
มาเดี๋ยวจะพาไปดูรถไฟครับลุงปีตามมา
ตาม
อันนี้จะเป็น โซนด้านหน้านะครับโซนด้านหน้าของรีสอร์ทนะครับเวลาเข้ามาแล้วก็ฝั่งนู้น ปลาหมอลีมะลิ ปลาหมอลี กินกาแฟไหม
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
ก็เนี่ยสั่งกาแฟไว้ก่อนไงแล้วเราก็มากิน
เออโอเค
มีกาแฟยังครับ ยังเลยใช่ไหม กาแฟยังไม่ขายครับเพราะว่าเช้าไป เราตื่นมาเช้าไป รถไฟครับรถไฟ อันนี้น่าจะเป็นรถไฟรถจักรไอน้ำ
สมัยไหนเห็นร.5เหรอ
ของแท้หรือของเทียมไม่รู้เนี่ย
อืม
น่าจะ มีส่วนเป็นของ แท้บ้างแหละ สถานีกาแฟครับ เขาเขียนไว้ว่า
สถานีกาแฟ
ไม่แวะเที่ยวก็แวะเยี่ยวฮะ
<laughs>
แต่เราทั้งเยี่ยวทั้งขี้นะครับ
แต่สถานีกาแฟแต่ยังไม่มีกาแฟ
ยังไม่มีกาแฟ
<laughs>
มีสตรอเบอรี่ขายด้วยครับสตรอเบอรี่สดนะครับสตรอเบอรี่
อืม
เราเดินมาฝั่งนี้ครับอุ้ย
โอ้ติดถนนใหญ่
มุมนี้ก็โอเคนะ
ติดถนนใหญ่เดินทางไปเชียงราย
ถนนใหญ่ครับ หมอก มีหมอกก็มีนะฮะ ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
มาดูตรงนี้ให้ไปที่พักเราเมื่อกี้
อืม
เห็นไหมครับ นู่นเลยฮะที่พักเราเมื่อกี้นะ จะเห็น เป็นหมอกด้วยฮะหมอกบังมองไม่ค่อยเห็นครับ
อืม
ที่พักของเราเมื่อกี้นะฮะ นู่นนะครับ น้ำรู้แล้วมาจากไหนเนี่ยน้ำเป็นน้ำชลประทานครับปล่อยเข้า
โอ้
รถไฟ
รถไฟ
รถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับ40 50แล้วยังไม่มีคู่นั่นคือ ขบวนสุดท้ายแล้วครับ
อืม
จำไว้นะใครยังไม่มีคู่เนี่ย ขบวนสุดท้ายแล้วเนี่ย30หลัก30ขึ้นนี่จบเลย ผู้ชายยังพอได้ผู้หญิงนี่ นะลุงปีเนาะ
อืม
ผู้หญิงนี่จบเลยข่าว อันนี้สถานีกาแฟของเขานะครับสถานีกาแฟ มีขายสตรอเบอรี่ด้วยครับเนี่ยต้นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีลูกแล้วเฮ้ยมีลูกแล้วมีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว ที่นี่ สถานีเวียงป่าเป้า สถานี
อันนี้รถไฟ
เวียงป่าเป้าเชียงรายไปเชียงราย อ๋อที่นั่งกินกาแฟ
กาแฟ อ๋อ
ดึง
สถานีเวียงป่าเป้าครับ
ผู้โดยสารดึงออกนะผู้โดยสารจะขึ้นไปเชียงรายแล้ว สวย
สวย โอเค บรรยากาศใช้ได้เลยครับนี่ฮะ สถานีกินกาแฟ ได้บรรยากาศกินรถไฟบนกาแฟ
กินกาแฟบนรถไฟ
กินกาแฟบนรถไฟ
กินรถ
<laughs> แหมดีนะที่ช่วย
ผู้โดยสารยังไม่มี
มาสถานีเวียงป่าเป้าหน่อยแล้ว ครับ สถานีเวียงป่าเป้า เราจะได้
โอเค
กินรถไฟบนกาแฟ
กินรถไฟ
กินกาแฟโอ้โห
กินรถไฟ
ครับ อันนี้ มินิซู สวนสัตว์เล็กโฮมสเตย์สตรอเบอรี่ฟาร์มไปทางนู้นอันนี้ก็สตรอเบอรี่เนาะ
น่าจะใช่สตรอเบอรี่
มีรถไถด้วยครับรถไถ
เชียร์เลสโน
น้องครับตรงนี้เขาทำนาไหมปกติ
ค่ะเมื่อวานเพิ่งไถ
อ๋อเหรอ
อ๋อไถเมื่อวานเหรอฮะ
โอ
ค่ะค่ะ
้ไม่ทัน
แล้วเขาดำหรือว่าเขาหว่านหรือยังไงครับ
ที่นี่จะส่วนมากจะเป็นดำคน
ดำคน
ค่ะ
โอ้แล้วใช้คนกี่คนมาดำเนี่ย
ก็
เป็นพื้นที่ของโรงแรมป่ะเป็นพื้นที่
ไม่ใช่ค่ะเป็นของชาวบ้านมันแล้วแต่ว่าเจ้าของนาเขาไปช่วยของบ้านที่นี่เขาจะแลกเปลี่ยนแรงกัน
ลงแขก
อ๋อลงแขก
อ๋อ
ครับครับ ปกติคนแวะบ่อยเยอะไหม
เยอะค่ะ
นี่เขา
แต่ปีที่แล้วจะเยอะกว่านี้ปีที่แล้วนี่แทบไม่ได้กินข้าวกันแต่ปีนี้นี่ยังได้นั่งพัก
อ๋อ ปีนี้ยังได้นั่งหน่อย
ค่ะ
เมื่อคืนก็มาค่ำก็เลยไม่ได้เดินเที่ยวแต่สวยนะบรรยากาศดีเนาะ
ค่ะ ถ้าตื่นสายๆกว่านี้หมอกจะจัดกว่านี้ค่ะยิ่ง
อ๋อ
สายประมาณ พอพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หมอกจะเยอะ
หมอกมันจะหนากว่านี้
อ๋อ
อืม
แต่เช้าทำไมไม่มีหมอก
ไป มันเย็นเฉยๆค่ะ ขึ้นไปวัด ม่อนพระเจ้าหลายไหมคะไป
ยังไม่เคยไปเลยฮะ
ทางไหนเอ่ย
ทะเลหมอกนะคะมีทะเลหมอก
ไกลไหม
ก็ขับตรงไปก็จะเจอป้ายอะค่ะมัน
อยู่ซ้ายหรือขวามือ
อยู่ขวามือค่ะ
ขวามือขวามือฝั่งนี้เนาะ
ค่ะมันจะมีป้ายบอกตรงตลาดแม่ขจานนะคะ
ไปไกลไหมฮะประมาณ7 กิโล8 กิโลไหม
ค่ะค่ะประมาณ8 กิโล
ขึ้นไปอีกเยอะไหม
ขึ้นเยอะค่ะแต่สูงหน่อยนะคะจะชันหน่อยแต่ว่าสวย
สวย
ทะเลหมอกสวยค่ะ
ตอนนี้ยังไปทันไหมเนี่ย
ถ้าตอนนี้ไปยังไม่ค่อยมีทะเลหมอกเท่าไหร่ค่ะ
อ้าว
สักประมาณ7:30
อันนี้ 7:30แล้วนะ
ใกล้ 8 โมงอะไรเงี้ยพอพระอาทิตย์ขึ้นหน่อยๆหมอกจะหนาค่ะ
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเขา
ชาย อันนี้
อันนั้นเมน
ชาย แมน
ห้องน้ำเมน
แมน
อันนี้
อันนี้เหม็น
บูเมน
<laughs> อันนั้นเหม็นเหม็น
อันนั้นแมนอันนี้เมน อันนี้เขาก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับ
นี่นะตาม
สตรอเบอรี่ ตลอดนะครับที่นี่
ตลอดแนว
ตลอดนะสตรอเบอรี่ อันนี้ private ออก private เนี่ยน่าจะเป็นบ้านของเจ้าของฟาร์มเขา
อือฮึ
<coughs> เขาเขียนว่า private ห้ามเข้านะครับ
อืม
เป็นที่ส่วนตัวฮะ
ตัว
นั่นแหละเป็นบ้านพักของเขา
บ้านพักเจ้าของ
เขาก็โอเคนะเขาก็ทำดีนะ แต่บ้านพักเขาโรงแรมเขามีน้อยไปหน่อย เฮ้ย ที่พักเขาโฮมสเตย์เขามี
โฮมสเตย์น้อยไปหน่อย
อยู่แค่6 หลังเอง นี่ไงตัวที่เราสงสัยม้านี่ว่า แพะ นี่อะไรนี่ดอกกุหลาบเหรอ ทำไมมันเล็กจัง กุหลาบอะไรเนี่ย กุหลาบสีชมพูนะครับ อันนี้กุหลาบสีแดงเล็กๆกุหลาบงามย่อมมีหนามอันแหลมคม
อืม
โอ้ย หากชายใดเด็ดดอมดม หนามอันแหลมคมอาจทิ่มแทงเขาว่า เด็ดเลยจะได้ดอมดมให้สะใจ ม้าแคระครับม้าแคระเห็นป้ายแล้ว ม้าแคระ
แหม
รอต้อนรับ คุณนายทัวร์ให้ทำอะไรให้เขาไปดูเหรอ แล้วเขาไปนอนแล้วไง คา ใช่ไหมคาแทร็กทางเกวียน แต่ไม่เห็นเกวียนนะหรือเขาไม่มีเกวียนนะ นี่เรากำลังเดินย้อนนะฮะเดินย้อนกลับไปที่พักนะครับ
อืม
เพราะเราเดินมาจากด้านหลังมาด้านหน้า
โอ้ เปื้อนละ
เปื่อนแล้ว ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะพอดีเกงมันยาว เปื้อน เอาละครับ มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน 26 นาทีแล้วเดี๋ยวก่อนปิด
เสียงดีเสียงดี
นี่ครับเรายังสงสัยอยู่ครับว่าตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ทิ้งปริศนาตัวนี้นะ
มันน่าจะเป็น ไก่งวงเนาะ
เราไม่รู้แต่จะชื่อว่าไก่งวงไม่รู้นี่ไม่ไก่งวงน่าจะเป็น
ไม่รู้ ไก่งวงนั่นไงไก่งวงเนี่ย
ชื่อไก่งวง
ไก่งวงโอเคถูกแล้วไก่งวง ก็เดี๋ยว คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า หลายนาทีแล้วเนาะ27 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไป
อ่าฮะ
เจอที่ดีๆใหม่และทำคลิปใหม่นะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ